สวัสดีครับมาดูคู่มวยพร้อมฟอร์มหลังนะครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับถ่ายทอดสดตรงจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที คู่ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างแสนสถานสสุรเดชจะพบกับทางด้านเพชรมงคลทอเทพสุทินนะครับจะต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนสถานสสุรเดชนะครับเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเข่าในเด้งตีนะครับวงในนี่ดูว่าดีกว่านะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนฉมวกเพชรเพชรเกษมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนดาวประกายนอสีพึ่งเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยเวทีอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับศักดิ์สงครามพบธีรธรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นเพชรมงคลทอเทพสุทินนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับต้นๆนี่ถือว่าจัดจ้านนะครับผิวโต้ดีนะครับเปลี่ยมเชิงนี่ถือว่าดีนะครับ จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดักเตะดักต่อยนะครับดักแทงนะครับศอกถือว่าอันตรายนะครับปลายๆในการยืนระยะนี่ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนศักดิ์สงครามพบธีรธรรมเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนธนชัยชอประดิษฐ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับฉมวกเพชรเพชรเกษมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูคู่ที่สองนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์สงครามพบธีรธรรมจะพบกับทางด้านฉมวกเพชรเพชรเกษมนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์มาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับศักดิ์สงครามพบธีรธรรมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยนี่ถือว่าเหนือกว่านะครับ อาวุธนี่เตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับดักเตะดักต่อยนะครับศอกคมนะครับลูกหนักแรงนี่ถือว่าดีกว่าครับมาดูที่สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเพชรมงคลทอเทพสุทินเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนชนะศึกลูกกันทระเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนแสนสถานสสุรเดชเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฉมวกเพชรเพชรกระเสมนะครับเป็นมวยเข่าหนุ่มสดนะครับ ดักเตะดักต่อยนะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นนะครับปลายนี่แรงเหลี่ยมเข่ากระตุกแทงนะครับถือว่าใช้ได้นะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนแสนสถานสสุรเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้คะแนนมานะศักดิ์สิทธิ์นิวัฒน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนเพชรมงคลทอเทพสุทินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับมาดูคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเดินชนเล็กสสนิยมนะครับจะพบกับทางด้านนพรัตน์เกียรติกำธรนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดินชนเล็กสสนิยมนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแทงแหลมแทงเจ็บนะครับเป็นมวยบูดุดันเข่าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับการยืนระยะนี่ถือว่าดีนะครับ มาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนสุริยาพันธ์ยี่สิบหกเมื่อวันเสาร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามเดชฤทธิ์พบธีรธรรมเมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สองนะครับมาซันก้าคิวริวนะครับนักมวยเบลารุสนะครับเมื่อวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นนพรัตน์เกียรติกำธรนะครับเป็นมวยเข่าปั้มตีคล้ายๆกันนะครับมีหมัดศอกนี่เสริมนะครับถือว่าอาวุธต้นๆนี่หนักหน่วงรุนแรงนะครับ การยืนระยะเสียดสีไปแล้วนี่ท้ายๆนี่การยืนระยะเป็นรองนะครับดูว่าเป็นรองครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามเฉลิมเดชสอตะวันลุ่งเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จังหวัดนราธิวาสชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามราโกซีอุสนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่สนามหลวงครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวารีเมื่อวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จังหวัดพัทลุงนะครับ น้ำเงินนพรัตน์นี่ถือว่าหายไปนานนะครับหยุดไปนานนะครับ มาดูคู่ที่สี่นะครับของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างพลังเทพชายมีนบุรีนะครับจะพบกับทางด้านคทาวุฒิสวัชระชัยยิมนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลังเทพชายมีนบุรีนะครับเป็นมวยเข่านะครับจังหวะฝีมือเตี้ยสั้นนะครับหนาเกาะเหนียวเด้งตีหนักหน่วงรุนแรงนะครับปลายๆในการยืนระยะนะครับดูว่าดีกว่าทางด้านคู่ชกครับมาดูที่สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนโชคสจต้อยแปดริ้วเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยรังสิตนะครับแพ้คะแนนสามก๊กสุวิทย์ยิมเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนเฉียบขาดเกียรติภัยนะครับเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดกระบี่ครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นคทาวุฒิสวัชระชัยยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยนะครับต้นๆในอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับการยืนระยะไปปลายนี่ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกครับมาดูที่ทางด้านสามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนขุนศึกสิทธิ์เกรียงไกรเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดยะโสธร ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามเหนือเมฆทอยูการช่างเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับลูกเสือสอสมหมายเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ท่านสามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดนะครับ เข้าไปที่ Google ครับพิมพ์คำว่ามวยไทยทีเด็ดเสร็จแล้วก็ search เข้าไปดูนะครับท่านจะพบหน้าเพจมวยไทยทีเด็ด ในเว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคู่มวยครับไม่ว่าจะเป็นคู่มวยที่มีการปรับเปลี่ยนล่าสุดหรือราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับราคาแทงออนไลน์นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับมวยรวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆครับรวมเอาไว้ในมวยไทยทีเด็ดนะครับท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ มวยไทยทีเด็ดนะครับเราเน้นมวยมาสู้รู้วงในเล่นมวยแพ้ให้ได้ตังค์ครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ขอบคุณครับ